สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับกำลังจะเดินทางไปหาลูกค้า ซึ่งจะไปคุยเกี่ยวกับเรื่องของ AI Solution นะครับผมไหนๆวันนี้อยู่ที่สนามบินแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของอันเอา เอ ไอ ไป apply ใช้งานเกี่ยวเรื่องสนามบินกันบ้างนะครับอย่างเช่นนะครับจากบอร์ดเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเกี่ยวเรื่องของ Flight Delay นะครับซึ่ง Flight Delay เนี่ยนะครับสายการบินทุกสายการบินเนี่ยสามารถเอาข้อมูลที่เป็นในเชิงสถิตินะครับที่สะสมมาในในระยะเวลายาวนานนะครับมาทำการวิเคราะห์โดยใช้ให้ เอ ไอ เนี่ยวิเคราะห์ได้ว่าคือจะเอาไปพัฒนาในเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของการ delay ได้อย่างไรบ้างนะครับผม เอาละครับผมกำลังจะเข้าไปเช็คอินนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะเช็คอินนะครับผมขออนุญาตพูดอีกหนึ่ง use case นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเอา เอ ไอ มา apply ใช้งานกับสนามบิน ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เราสามารถเอากล้องนะครับที่เป็นกล้องวงจรปิดนะครับมาทำการตรวจจับ แล้วก็detect หาบุคคลที่เป็นแบ็คลิสต์ของตมของสนามบินนั้นๆได้นะครับโดยที่ระบบ เอ ไอ ทำการช่วย detect นะครับให้ตมเนี่ยตรวจเช็คบุคคลเหล่านี้ได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผมโอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คอินก่อนนะครับผม โอ้ เกือบลืมเลยนะครับผม ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ติดตาม CU as-a-Service ได้ในทุกวันอังคารนะครับ วันนี้ไปจริงๆแล้วนะครับ Final Call แล้วครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับไปแล้ว